สวัสดีครับ ผมโกครับ วันนี้ผมจะมาปฏิบัติการบ้านนะครับ ในเมนูยำใหญ่นะครับ เดี๋ยวเชิญรับชมขั้นตอนในการทำครับ ครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มขั้นตอนแรกนะครับ เราก็ นำพริกเหลืองนะครับ มาโขลกให้ละเอียดก่อนนะครับ จากนั้นตามด้วยเกลือนะครับ ตามด้วยรากผักชีนะครับตำให้ละเอียด จากนั้นตามด้วยกระเทียมนะครับ ตำให้ละเอียดเข้ากันนะครับ แล้วก็ตักขึ้นพักไว้นะครับ จากนั้นเราก็นำส่วนผสมที่ได้นะครับ ขึ้นตั้งไฟนะครับ ตามด้วยน้ำส้มสายชูนะครับ ด้วยน้ำตาล น้ำปลานะครับ คนให้ส่วนผสมเข้ากันนะครับ ก็ตั้งไฟไว้นะครับ ครับขั้นตอนต่อไปนะครับ เราก็จะทำการซอยต้นหอมที่เราได้เตรียมไว้นะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็ทำการหั่นขึ้นช่ายนะครับ ให้เป็นท่อนนะครับ ทำซอยแครอทฝอยไว้นะครับ จากนั้นเราก็หั่นแตงกวาเตรียมไว้นะครับ ตอนต่อไปนำเห็ดหูหนูนะครับ มาซอยบางๆเตรียมไว้นะครับ ตอนต่อไปนะครับ เตรียมกุ้งนะครับ จากนั้นก็ทำการหั่นตับนะครับ หลังจากนั้นเราก็นำน้ำยำนะครับที่ได้ ใส่ถ้วยเตรียมไว้นะครับ นำขึ้นช่ายนะครับ มากรองเอาน้ำออกนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับนำเกลือละลายในน้ำนะครับ จากนั้นนำผักกาดขาวซอยนะครับ ลงแช่นะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็นำผักกาดขาวนะครับ ที่เราได้ซอยไว้ เทน้ำออกนะครับ จากนั้นนำเห็ดหูหนูนะครับ ลงลวกนะครับ ให้พอสุกนะครับ ก็นำแช่ลงในน้ำเย็นนะครับ ครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็ <coughs> กรองน้ำออกจากเห็ดนะครับ นำพักไว้นะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราก็จะทำการ หั่นไข่ต้มนะครับ เป็นสี่ส่วนนะครับ จากนั้นเราก็จัดจานนะครับ นำ น้ำยำที่ได้นะครับ เตรียมลงไปนะครับ ชีนะครับ ตามด้วยขึ้นช่าย ต่อไปนะครับ ตามด้วยหัวไชเท้าไปตามด้วยเห็ดหูหนูนะครับ ตามด้วยแตงกวานะครับ ต่อไปตามด้วยไข่นะครับ ต่อไปตามด้วย วุ้นเส้นนะครับ ตามด้วยตับนะครับ ต่อไปนะครับตามด้วยหมูฝอยนะครับหมูฉีกฝอยตามด้วยหนังหมูนะครับ ตามด้วยปลาหมึก <coughs> ฉีกฝอยนะครับ ครับหลังจากทำเสร็จเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเรามาชิมกันนะครับ ยำใหญ่ครับ ครับตอนนี้ผมก็ได้นำส่วนผสมทุกอย่างนะครับ มาคลุกนะครับกับน้ำยำนะครับแล้วเดี๋ยวลองชิมดูนะครับ ยำใหญ่นะครับจะมีรสชาตินะครับเค็มเผ็ดนะครับแล้วก็ ไม่เปรี้ยวแล้วก็ไม่หวานจนเกินไปนะครับจะกลมกล่อม อร่อยครับ